สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หอนาฬิกา จังหวัดเชียงรายนะคะ เชียงรายหนาวมาก เหงื่อ
หนาวตรงไหน
ก็อากาศ เดี๋ยวต้องเช็คในโทรศัพท์ว่ากี่องศานะคะ
หนาวตรงไหน
ในตอนนี้กี่องศาครับลูกชาย ไหนขอดูหน่อยสิ
ครับ
เดี๋ยวลูกชายกำลังให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่า 9 เดือน 11 2566 นะคะ เวลานี้ก็
กี่องศา
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
25 องศาครับ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ
สองทุ่ม 23ครับ
สองทุ่ม 23 นะคะ
25 องศาครับ
25 องศานะคะ
เออเอ๊ะทำยังไงเนี่ย
เชียงรายหนาวมาก
ครับหนาวก็หนาวครับ25บอกหนาวแล้วอ่ะ
เชียงรายคือเหนือสุดในแดนสยามนะคะ
ยังครับแม่สาย
ไม่ก็คือจังหวัดเชียงรายนี่แหละค่ะที่เหนือสุดของประเทศไทยนะคะ ก็จะมีอำเภอแม่สายนะคะ ที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะ
เออ อร่อยดีปะ ข้างในร้านขนมปังอ่ะ
คุณแม่ เดินมาแล้ว
กินใช่ไหมเนี่ย